สวัสดียามบ่ายครับท่านผู้ชมก็ วันนี้ก็เป็นอีกวันครับ เมื่อตอนเช้าก็ลงมาหาหอยครับแต่ตอนนี้ผมลงมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะไปหาหอยแล้วก็เตรียมนี่อุปกรณ์จะจับปูหินนะครับท่านผู้ชมว่า มากะว่าเอาไปทำข้าวผัดหรือเอาไปต้มกินด้วยข้าวเหนียวตอนเช้าๆครับท่านผู้ชม โอเคนะครับมาคอยลุ้นกันนะครับว่าจะได้ปูหรือหอยกลับบ้านติดไม้ติดมือบ้างไหมครับโอเคเรามาคอยชมและคอยติดตามกันเลยนะครับไป ก็ตอนนี้ เดินทาง มาถึง ต้น เนี่ยเรามาตักปูขึ้นขอดครับท่านผู้ชมที่เรามาตักปูกัน ก็แถวนี้ไม่ได้เลยครับ ก็ฝั่งอีกฝั่งนู้นนะครับก็ได้ประมาณแต่ตอนเช้าผมมา หาหอยได้ประมาณ11ตัว แล้วยังไม่ได้ทำเมนูเลยนะครับว่า คิดไม่ออกนะครับว่าจะทำเมนูอะไรเพราะว่า ได้มาเยอะ เห็นพรุ่งนี้ที่มานัดหมายกันนะครับกะว่าจะไป นั่งเรือไปหาหอยครับนั่งเรือไปพือหอยครับท่านผู้ชมมาคอยชมนะครับว่าจะพือหอยนางรมหอย กระบงนะครับจะได้ เยอะขนาดไหน แต่ตอนนี้เรามา เนี่ย นี่ มาหา หอยหาปูหินก่อนครับ กะว่าเอาไปต้ม เนี่ยตอนนี้ผมเดินใกล้จะถึงแล้วนะครับ โอ้ยน้ำลงแล้วครับท่านผู้ชมน้ำยังไม่ขึ้นนะครับโอเค มาคอยลุ้นกันว่าจะได้หอยสักกี่ตัว ตอนนี้เดินทางมาถึงที่หมายหาหอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อตอนเช้าผมก็ลงมาได้ไป11ตัว แต่ ขณะนี้เวลาก็ประมาณเกือบ 4-5 โมง4 โมงกว่าครับ เดี๋ยวมาเดินหาหอย ใน ที่แห่งนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นที่หมาย หอยเลยนะครับก็ว่าเนี่ยจะมาตักปูด้วยแต่น้ำยังไม่ขึ้นเดี๋ยวเรา โอ้ยมานี่ครับท่านผู้ชม นี่ลงปั๊บมาเจอเลยหอยนี่ครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ก็หอยนะครับ นี่หอยครับโอ้ย นี่ครับท่านผู้ชมได้ มาปั๊บได้ปั๊บเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ยหอยมันขึ้นตอนเย็นๆค่ำๆนี่ครับ2แล้วนะครับท่านผู้ชม มาถึงปั๊บก็เจอเลย โอ้ยตอนเย็นๆนี้ไม่เคยมาซะนานครับมาแต่ตอนเช้าเนี่ยตอนเช้าพร้อมมาออกกำลังกายจุดนี้ด้วยแล้วก็หาหอยด้วยได้ไป11ตัว เดี๋ยวโอเคเรามาหา หอยเพิ่มครับเผื่อจะได้หอยเข็ม หอยดาวนะครับท่านผู้ชม นี่ โอ้ยได้มา2แล้ว เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเดินหาแถวนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวน้ำขึ้นจะหายาก เอ้ยน้ำยังไม่ขึ้นนี่หว่า โอเค เดี๋ยวเดินหาแถวนี้ก่อน ชาติสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม คลื่นสงบเลยนะครับโอ้โห น่าจะมาตกเบ็ดนะครับท่านผู้ชมโอ้โห คลื่นเงียบเลยไม่มีคลื่นเลยนะครับทะเล โอ้โห นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ หาด ใหญ่ครับท่านผู้ชม ก็ตอนเช้าเนี่ยผมมาออกกำลังกายจุดนี้ครับพร้อม หาหอยได้ไป11ตัว นี่ตอนนี้เราก็มา เดินหาหอยนี่ โอ้ไม่ใช่ เจออีกแล้วครับท่านผู้ชม FC นี่ อันนี้พาที่หนีบพร้อมมา หนีบหอยครับท่านผู้ชมเอ้ยมาหนีบปู หินเผื่อปูหินฝังอยู่นะครับ เนี่ยตอนเย็นๆอย่างนี้ไม่มีใครมาครับโอ้โห มัน แบบธรรมชาติเลย ธรรมชาติเลย เนี่ยครับบรรยากาศ ท้องทะเลบ้านเราตอนเย็นๆนะครับ โอ้โห นี่ตัวใหญ่เลยครับท่านผู้ชมนี่โอ้โหใหญ่เลยครับท่านผู้ชม โอ้แต่นี้มันใหญ่นะครับนี่ ได้เพิ่มอีกแล้ว โอ้โห โอ้โหตัวโตเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ได้เพิ่มอีกแล้วหนึ่ง โอ้โหเสียงดังกงกังกงกังเลย โอ้โหตัวโตเลยนะครับแต่นี้ ครับท่านผู้ชมนี่ ยำมาแล้วตัวใหญ่เลย เดินหาหอย พร้อมเดี๋ยวถ้าเจอปูก็ จับปูหินนะครับมีที่หนีบมาเรียบร้อยเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจับปูหินแถวนี้ครับท่านผู้ชม แล้วมันลองดู ว่ามันจะ เจอปูหินนอนอยู่บ้างไหม เจอแล้วหนึ่งตัว นี่ ใช้หนีบเลยปึ๊บ ปึ๊บ ว้าว โอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว มันแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ยนี่กำลัง นะครับแถวนี้ตะกี้เห็นโอ้นี่ ปั๊บ สามแล้ว เดี๋ยวจะจับปูหินเอาไปต้มนะครับ ชม นู่น วิ่ง อุ้ย หลุด โอ้ย โอ้ย โอ้โหนี่ มันเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โห ยอดแล้วนี่สุดยอดแล้ว เรามาจับปูหินเนี่ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ ปั๊บ มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้นี่ วันนี้เรามาจับปูหินโอ้ยนี่เจอหอยอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ โอ้ยโอ้โหหอยก็เจอนี่ครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับท่านผู้ชมสุดยอดสุดยอด ตอนนี้เรามาอยู่ในคลองนะครับคลองอย่างนี้ครับวันคืนก่อนที่เราข้ามนะครับคลองนี้ที่เราข้ามไปวังไทย นะครับท่านผู้ชมที่เราไปตักปูดำ แต่เกือบโอ้โหได้ลอยเกือบลอยคอเลยครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้โอ้ยนี่เจออีกแล้วเจอ โอ้ยโอ้ย มับ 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 มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหก็เวลา ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำนะครับ มาคนเดียวครับท่านผู้ชมก็ชอบโอ้โหเจออีกแล้วเจอวิ่ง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  ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บโอ้โอ้โห นี่ไม่ติด ติดแล้ว ฮะ เน้นตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ตัวเล็กโอ้โหนี่ หมูจีเลย ปุ๊บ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  โอ้ยตัวนี้ก็ นี่ครับนี่ครับ ปั๊บ นี่ เดี๋ยวจะเอาไปต้มนะครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวจะเอาไปต้ม ครับมีทรัพยากรมากมายเลยครับที่นี่ครับไม่ต้องห่วงมีทั้งปูทั้งหอยทั้งกุ้งอาหารทะเลมีครบหมดเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหอาหารสดๆเลยนะครับ อาหารแบบเราไม่ต้องดองยาเราไม่ต้องแบบไปกินอาหารแบบดองยานะครับเรามา ไม่มีกับข้าวเราก็ลงมาทะเลมาจับปูหาหอยนะครับเราก็ได้สักมื้อเราก็โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราตักกันมันเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ ก็ได้นี่ครับท่านผู้ชมโอ้โห นี่เราปา เนี่ยพอเวลาตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำนะครับเดี๋ยวเราจะรีบตักหน่อยนะครับเดี๋ยวจะค่ำจะก่อนนะครับ มาลุยกันต่อนะครับเผื่อได้เอาไปต้มสักมื้อก็โอเคแล้วครับไม่ต้องเยอะนะครับท่านผู้ชม นี่โอ้ยนี่โจนอนอยู่อย่างนี้ครับท่านผู้ชมนี่ปึ๊บ หมาน โอ้โห นี่ได้แล้วครับท่านผู้ชมนี่ ก็ตอนนี้เราเดินมาถึง นู่นเสียงนกนะครับท่านผู้ชมนี่ บรรยากาศสวยงามเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็น้ำกำลังขึ้นแล้วครับ เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ร่องปากคลองครับท่านผู้ชมนี่รีสอร์ทนะครับ นี่ตอนนี้ก็แถวนี้ แวววับมาแล้วเตียนมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ ร่องปากคลองที่เราจะไปตกเบ็ดตกปูกันนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่มา เดี๋ยว ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะได้เดินทางกลับก็เวลาจะใกล้ค่ำนะครับเพราะว่าไม่ได้พาอุปกรณ์ไฟมานะครับท่านผู้ชมนี่ได้เดินทางกลับ ย้อนกลับไปเรื่อยๆนะครับนี่ ได้ก็ประมาณนี้นะครับทั้งหอยด้วยปูด้วยเดี๋ยวจะเอาไปต้มนะครับ เนี่ยน้ำกำลังขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมน้ำกำลังขึ้นแล้ว เราต้องเดินย้อนกลับไปที่จุดโน้นนะครับ จุดโน้นเพราะว่าเดี๋ยวจะเดินไปหาหอยเรื่อยๆ กลับหาหอยเรื่อยๆก่อนนะครับก่อนจะ เดินทางกลับนะครับ ก็ได้แล้วนะครับวันนี้ โอ้โหตัวใหญ่ด้วย นี่ นี่ สุดยอดสุดยอดโอ้ยตัวนี้ปุ๊บ โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โหหาย เข้าใต้รองไม้ครับใต้ โอเคนะครับนี่ก็วันนี้ก็ได้เนี่ยครับท่านผู้ชมก็ได้ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมจะมาออกกำลังกายสักหน่อยครับก่อนจะกลับเดินทางกลับนะครับโอเคเดี๋ยวมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพสักหน่อยเพราะมาไว้จุดนี้ครับนี่จุดนี้ครับท่านผู้ชมที่เราจะข้ามที่เราข้ามคืนนั้นนะครับท่านผู้ชมนี่จุดนี้เลยครับข้ามคลองลอยคอกันเลยครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวมาออกกำลังกายสักหน่อยมา นะครับโอ้โห ออกกำลังกายสัก30 นาทีนะครับท่านผู้ชมพอได้เหื่อครับก็ตอนนี้ตะวันดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วครับเดี๋ยวก็ เอาปูที่ได้มาครับเดี๋ยวจะเอาไปต้มนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปต้ม โอเคนะครับเดี๋ยว เราจะได้ เดินทาง กลับนะครับเดี๋ยวจะขอเปลี่ยน ใส่เสื้อก่อนโอ้ นี่ครับจะได้เดินทาง กลับนะครับเพราะว่า ออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพนะครับท่านผู้ชม เพราะร่างกายครับ คือถ้าเราไม่ออก ครับ
ได้ออกเหงื่อครับโอ้โหคือสบายเลยครับท่านผู้ชม วันหนึ่งตอนเช้าก็30 นาทีตอนเย็นก็30 นาทีครับพร้อมได้กับข้าวด้วยนะครับโอ้โหลงมาหากับข้าวได้หอยได้ปูโอเคครับเราจะได้เดินทางกลับนะครับ
ตอนนี้เดินทางกลับถึงรถเลยครับอ๋อไม่รู้ว่าใครมาลงเลเหมือนกันครับท่านผู้ชมนี่ ก็ได้เดินทางกลับนี่ปู ตั้งหอยครับ โอเคเดี๋ยว เดินทาง ต่อครับท่านผู้ชม เกือบมืดเลยครับหรือไฟรถไม่มีด้วยไม่ได้เตรียมไฟมาด้วยครับต้องรีบกลับครับ ได้ออกกำลังกาย โอ้ยหายเหนื่อยเลย ตอนนี้กลับมาที่บ้านเนี่ย ก็ปูมาต้มอีกนะครับ ปูมาต้มนี่ครับท่านผู้ชม ปูหอยแต่หอยไม่ต้มนี่ก็ตอนเช้าครับนี่ตอนเช้าก็ได้11ตัว ตอนเย็นก็โอเคครับตอนเย็นก็หลายตัวครับนี่อยู่ในนี้นะตัวใหญ่เลยครับเดี๋ยวจะเอามาปูมาต้มก่อนครับนี่ตอนนี้กำลังก่อไฟครับ เราปูมาต้มนะครับท่านนี่ ปูจะได้มาเอามาต้ม ปูหินนะครับที่ตักมาตะกี้ครับ หอยเอาไว้ทำอีกเมนูครับ นี่ตอนนี้กำลังคลัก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 เลยครับท่านผู้ชม นี่ครับเดี๋ยวมาดูนะครับหอยได้มาวันนี้นะครับก็หลายตัวนี่ตอนเช้าด้วยนะครับโอ้โหได้พอจะได้ครับเกือบ20นะครับนี่ครับตอนเช้าด้วยก็ประมาณนะครับนี่ครับท่านผู้ชม โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยว นัดกันแล้วนัดหมายกันจะไปหาหอยครับท่านผู้ชม
เดือดแล้วเจ๊
ทำได้มั้งนี่ อืม
ครับนี่กับข้าวนะครับปูที่ได้มาวันนี้ครับที่ไปหามาตะกี้ครับท่านผู้ชม นี่ก็มาม่าวันนี้มื้อนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับท่านผู้ชม นี่กับปู ที่ไปตักมาเพิ่งกลับมาครับเนี่ยเขามาต้มนะครับ เดี๋ยวมาทานข้าวพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมนี่
ไม่รู้มาตั้งไหนเลยไม่รู้คนเจ้าเอ้หน้าตัวละตัดหน้าไม่รู้
ยังมา มาน้องแม่ เล่นยังมา
ไม่มีเดี๋ยวได้มานึกก่อนไม่รู้มาตั้งไหนเลยว่าหรือมันมาชอดเลย
มา
นี่ถ้วยกาแฟแก้วกาแฟนี่
เจ๊จะ
นี่ปู
เป็นน่าจะเลย
นะ
เป็นน่าจะเลย
อะไรไปหาอะไรที่น้องดูตุ๊กไปเก็บผ้าที่ดู
มา
เดี๋ยวไปเก็บผ้าก่อน
ปูหินกับร้อนโอ้โห มันทำด้วยไฟเลย มา มื้อนี้ก็ปลากระป๋องครับท่านผู้ชมนี่ปลากระป๋อง ดู โอ้โหนี่ครับมันแดงเลยนะครับ นี่มันแดงๆเลยนะครับเดี๋ยว มันนี่แดงมันแดงเลยนี่ มันทั้งนั้นเลยครับ ครับก็เหนื่อยทั้งวันนะครับไปตักปูมาก็ตอนนี้มาทานข้าวเอาปูมาต้มนะครับก็มาทานมันแดงเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิป IFC ได้ชมกันต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไป หาหอยโอเคคลิปนี้สวัสดีครับ